ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพลเดช ปิ่นประทีปกับท่านสวดาวน้อยสุทธินิภาพันธ์นะครับเราจะได้มาพูดคุยสนทนากันต่อเพื่อให้ท่านเห็นภาพติดตามเรื่องของการ แผนปฏิรูปประเทศ5ปีแรกซึ่งมันจบลงไปแล้ว ในคราวที่แล้วเราได้คุยกันมาถึงภาพใหญ่ๆแล้วก็มาเจาะไปที่การเมือง <laughs> เพราะว่าเป็นเรื่องที่หนึ่ง <laughs> เป็นด้านที่หนึ่งคือการเมืองเนี่ยมันสำคัญและการเมืองเป็นสมรรถนะของชาติในการจัดการเรื่องต่างๆนะครับทีนี้คราวนี้เนี่ยก็ลองลงมาแล้วก็มีความสำคัญเนี่ยมาก
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือระบบราชการ
ค่ะ
ท่านดาวน้อยมองระบบราชการเนี่ย5ปีเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหม
คือการวางแนวทางเนี่ย
อืม
วางไว้ดี
ฮะ
นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่เรียนกับท่านผู้ชมไปตั้งแต่ครั้งที่ผ่านมานะคะว่าเรามาเจอสถานการณ์
ครับ ฮะ อืม
โควิด
โควิด
ที่ทำให้เหมือนต้องหยุดชะงักนะคะอย่างเช่นเรื่องของ กระบวนการในการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มใหญ่
อ
นะคะ
ื
One Country One Platform
ม โอ้อันนี้
นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ก็มาไกลแล้วนะคะซึ่งก็คาดว่าในอีกไม่ช้าก็คงจะเห็นภาพของความคือมันมีความสำเร็จแต่ว่า
อืม อืม อืม
อาจจะค่อยเป็นค่อยไป
อืม
นะคะแล้วก็ เนื่องด้วย เดิมทีนั้นเนี่ยนะคะการใช้ข้อมูลของแต่ละหน่วยงานของแต่ละกระทรวง
อืม
ก็จะมีข้อมูลที่เป็นของตัวเอง
ของตัวเองต่างคนต่างพัฒนาแพลตฟอร์มของตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในข้อมูลที่แต่ละหน่วยงานมีนั้นเนี่ย
อืม
ก็ยังมีเรื่องของสิทธิ์ ของผู้ที่เป็นเจ้าของ
จะใช้เป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องมีการคำนึงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของแผนปฏิรูปเนี่ยก็ได้วางแนวทางนะคะ
อืม
ของการดำเนินการไว้นะคะ คิดว่านะคะสามารถที่จะเดินหน้าต่อได้ ไม่ยากแล้วนะคะ
อืมอืม
รวมทั้งในส่วนที่จะเป็นเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มอื่นๆ
อืมอื่นๆอืม
เช่นเรื่องที่ดิน นะคะ
อ๋อนี่ชัดเจน
ใช่ค่ะนะคะก็มีเรื่องของ
เออ
Smart Land นะคะ
สมาร์ทแลนด์ฮะ
มี การใช้ One Map นะคะ
อืม
ที่จะบริหารจัดการระบบที่ดินข้อมูลเกี่ยวกับ
อืม
ที่ดินทั้งหมดนะคะแล้วก็ รวมทั้งนะคะถ้าจะติดต่อ
อืม
กับหน่วยงาน
อืม
ของรัฐนะคะ
อืม
กรมที่ดินหรือใดๆก็แล้วแต่นั้นเนี่ย ก็จะสะดวกขึ้น
สะดวกขึ้น
ก็จะสะดวกขึ้นนะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย พรบฉบับหนึ่งนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มีการพัฒนานะคะก็คือพรบอำนวยความสะดวก
เออ พรบอำนวยความสะดวกอันนี้เป็นเครื่องมือสำคัญเลย
ใช่ค่ะคือพรบเดิมนั้นเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ปี 2558 นะคะ
อืม
ซึ่งณวันนี้ก็อาจจะมีบางอย่างที่ล้าสมัย
อืม อ่าฮะ
นะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกพร.ก็มีการพัฒนาพรบ
อืม อืม อืม
อำนวยความสะดวกให้มีความทันสมัยนะคะแล้วก็
ครับ
บริการประชาชนได้คล่องตัวขึ้นนะคะแล้วก็ให้ประชาชนนั้นเนี่ย
อืม อืม
สามารถที่จะเข้ามาใช้ระบบเทคโนโลยีเพื่อสร้างความสะดวกให้กับตัวเอง
อืม รับบริการเออ
เพื่อการรับใช้บริการนะคะ
เออ เออใช้บริการเออ
อย่างเช่นนะคะเดี๋ยวนี้
เออ เออ
เวลาที่จะทำใบขับขี่
ฮะ
นะคะ
เออ
ก็ queuing เข้าไปนะคะอันที่จริงนั้นเนี่ยถ้าเป็นต่อใบขับขี่นั้นเนี่ย
เข้าไป อืม อืม สะดวกเลยเออ
ใช่ค่ะไม่ต้องไปด้วยตัวเองนะคะ
ไม่ต้องอืม อืมเออ
หรือว่าเรื่องอย่างเช่นพาสปอร์ตนี่ชัดเจน
ชัดโอ้ยนี่ชัดเจน
นะคะ จองเข้าไปก่อนถ้าเราเข้าไปในระบบเขาแล้วเนี่ย
ครับ เออเออ
สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะคะเพื่อเมื่อไปถึงนะคะ
อืม อืม
ได้ตรวจ สอบว่าเป็นตัวเราแน่นอนนะคะ
อืม อืม
ก็และสามารถที่จะให้บริการ
อืม
แบบเร่งด่วนคือถ้าใครต้องการ
อืม อืม
ด่วนนะคะ
อืม
ระบบเส้นสายไม่ต้อง ไม่ให้มีเด็ดขาดนะคะก็คือคุณจ่ายเงินเพิ่มเพราะว่าเขาต้องบริการพิเศษ
เออฮะ เออ เออ
นะคะ
เออ
อันนี้ก็เข้ารัฐเต็มๆนะคะ
เออเออ
ส่วนบริการทั่วไปนั้นก็เป็นไปตามระบบเพราะว่าบางคนไม่จำเป็นต้องเร่งด่วนนะคะก็อาจจะส่งทางไปรษณีย์
อืม อืม ครับ ฉันรอได้ฉันรอได้แต่ว่าถ้าฉันจะไม่รอฉันก็
ใช่
เพิ่มค่าบริการนิดหนึ่ง
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นไปตามระบบเลย
เป็นไปตามระบบนะคะซึ่งเมื่อก่อนการทำพาสปอร์ตนี้โอ้โหต้องไปรอโอ้นานมากนะคะกระบวนการในการทำก็จะช้านะคะ
เออ อ่า อ่า จะให้ส่งถึงบ้านไหมไปเพิ่ม <laughs> ค่าไปรษณีย์
ค่ะ หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองนะคะเดี๋ยวนี้ก็ใช้ระบบเทคโนโลยีขึ้นนะคะ
<laughs> เออฮะ เร็วเร็วเร็วเออ
เรื่องของหน่วยงานภาครัฐมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ
อืม
ก็คือลดขนาด นะคะ
เออเป็นไงตรงนี้
ลดขนาดก็คือ จำนวนอัตรากำลังของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ของราชการเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็จะได้ถูกกำหนด
อืม อืม
ให้ มีขนาดที่เล็กลงกระทัดรัด
อืม อืม
นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็ให้เพิ่มศักยภาพของ คนทำงานนะคะ
อืม
ทั้งในส่วนที่เป็นความสามารถ
อืม
upskill reskill นะคะ
อืม
เพราะว่างานณวันนี้นั้นเนี่ยต้องปรับรูปแบบของการทำงานใหม่นะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม อืม
อย่างเช่นระบบบัญชีเนี่ยโอ้โหเมื่อก่อนต้องมานั่งลงบัญชีกันทำอะไรกันเดี๋ยวนี้นั้นเนี่ยทั่วประเทศออนไลน์ถึงกันหมดนะคะ
อืม
คีย์เข้าไปครั้งเดียวนะคะหรือว่าระบบของการที่จะเปิดเผยข้อมูลนะคะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่อง ที่ผลักดันกันอย่างเต็มที่เพราะว่าการเปิดเผยข้อมูลนั้นมีส่วนสำคัญนะคะกับเรื่องของการสร้างความโปร่งใสด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
ในกระบวนการทำงานของ หน่วยงานภาครัฐนะคะ
อืม
ก็อันนี้เป็น หลักๆนะคะของการทำงานของ คณะกรรมการปฏิรูปที่เกี่ยวกับบริหารราชการแผ่นดิน
ผมจำได้ว่าเราเคยมานั่งสนทนากันนี่แหละ ผมเป็น พิธีกรท่านดาวน้อยเป็นวิทยากร แล้วเราก็ตั้งคำถามกันว่า มองย้อนกลับไปดูซิดูในความเป็นจริงเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยไปหน่วยงานไปรับบริการพวกเราเนี่ยในฐานะเป็นประชาชนไปรับบริการเนี่ย มีรู้สึกมีอะไรดีขึ้นไหมเราก็เห็นกันนะ ว่ามันหลายอย่างมันดีขึ้น
ค่ะ
<laughs> มันดีขึ้นแต่เนี้ยมันก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดี ทางด้านกฎหมายแล้วครับท่านดาวน้อย กฎหมายนี่มันมีกฎหมายอะไรที่สำคัญที่ อาจจะหยิบมาว่าเนี่ยคือผลสัมฤทธิ์อันหนึ่งในระหว่างของ5ปีแรกของการปฏิรูปกฎหมาย
ก็อันอย่างแรกเลยนะคะก็จะมีการตราพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย
ผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายอันนี้หนึ่งเลยแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็ ที่ การปรับเป็นพินัย
การปรับเป็นพินัยไอ้เล็กๆน้อยๆทั้งหลายเนี่ยนะแทนที่จะไปติดคุก
ค่ะ
ปรับเป็นพินัย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นประโยชน์มาก
ค่ะ
คนแก้ปัญหาคนล้นคุกด้วย
อันที่จริงกฎหมายนั้นเนี่ยมีอยู่หลายฉบับนะคะเพราะว่า
ครับ
กฎหมายจะถูกกระจายไปในแต่ละแผนปฏิรูปนะคะอย่างเช่นนะคะกฎหมายข้อมูลข่าวสารเพื่อสาธารณะ
อืม เนี่ย อืมอืม
นะคะ เรื่องของพรบขัดกันแห่งผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะพรบตำรวจก็ผ่านไปแล้ว
อ่าฮะ ครับ ผ่านไปแล้วฮะ
นะคะ หรือว่าจะเป็น เรื่องของพรบที่ไปเกี่ยวข้องนะคะกันกับแต่ละหน่วยงานที่จะต้อง ทำร่วมกันนะคะอย่างมีการร่างพรบประมวลกฎหมาย
อืม ประมวลกฎหมาย
ใช่นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะคะพรบ
ผมนึกถึงพรบอีกอันหนึ่งอ่ะพรบไอการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็อันหนึ่งเพราะผมเป็นกรรมาธิการอยู่ด้วย
ใช่อันนี้ก็สำคัญนะคะเพราะว่าเท่ากับว่าเปิดให้ประชาชน
ก็สำคัญ ประชาชน
มีส่วนร่วมนะคะเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าจะนับจำนวนนะคะถ้าจะนับจำนวนนะคะ
อืมเออเออ
ก็ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกันกับ
เออ ภาวะปกติ
ครม.ที่ผ่านมาทั้งหลายนะคะอันนี้ไม่ได้บอกว่าใครดีใครไม่ดีนะคะ
อืมอืม อืมอืม
แต่มันอาจจะเป็นช่วงที่มีความสำคัญในการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของ
อ๋อ อืม อืม
กฎหมายใช่
กติกาโครงสร้างกฎหมายครับ
ค่ะก็ถือว่าในรัฐบาลชุดนี้มีการ
อืม อืม
ร่างกฎหมายนะคะใหม่มีการปรับปรุงกฎหมายเดิมนะคะทั้งในส่วนที่เป็นเรื่องที่ล้าสมัย
อืม อืม
นะคะที่แบบบางอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช้ไม่ได้แล้วไม่ทันสมัยแล้ว
อืม <laughs>
หรือว่าบางอย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาระกับประชาชนมากเกินไปนะคะก็ถือว่า
เออ เออฮะ ครับ
มีการดูแลแล้วก็ออกกฎหมายมากที่สุดนะคะ
อืม ไอ้ที่เราเคยคุยกันว่า กิโยตินกฎหมาย <laughs> คือไอ้กฎหมายที่ล้าหลังเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เอามาดูแล้วก็ เรียกว่ากวาดทิ้งกวาดทิ้งเนี่ยนะฮะตัดทิ้งเนี่ยมันก็มีหลายฉบับนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีหลายฉบับเท่าที่ผมนึกขึ้นมาได้ในช่วง5 ปีที่ผ่านมานะครับ
อันที่จริงตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าต้อง เอากฎหมายทั้งหมดเนี่ย
ฮะเออ
มาวางแล้วก็เตรียมการนะฮะซึ่งก็
เตรียมการ อืม
มีการดำเนินการแต่
อืม
อาจจะชะงักไปคือจริงๆเริ่มต้นของการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มีคณะกรรมการปฏิรูป2คณะ
เออใช่
คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
ฮะ ฮะ
โดยปกติ
ฮะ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 
นะฮะ กับมี คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเร่งด่วน
เร่งด่วนเออ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำคัญของกฎหมายและความพยายามในการผลักดันเนี่ยถือว่ามีอยู่สูงมากใน
อืม
การขับเคลื่อนของรัฐบาล
อืม อืม
นะคะอันนี้ก็เป็น
แล้วอันนี้มันคงมีกลไกอยู่สองกลไกที่ว่าแล้วทำงานแล้วก็ได้ผลงานออกมาที่เป็นผลสำฤทธิ์นะรูปธรรม ทีนี้คำถามคือว่า พอหมดจากแผน5 ปีแล้วนะแล้วก็จะเป็นรัฐบาลใหม่ คิดว่ามันจะทำงานต่อไหมหรือ
โอ้เรื่องกฎหมายต้องทำต่อ
ต้องทำต่อนะฮะ
นะคะเพราะว่า
อืม
การพัฒนาประเทศในหลายๆด้านนะคะต้องอาศัยกฎหมาย
อืม อืมอืมอืม
นะคะในการที่จะ
อืม
ปรับเปลี่ยนแล้วก็
อืม
ด้วยบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ต้องมีการพัฒนากฎหมาย
อืม อืม อืม
ก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนนะคะก็ยังต้องให้ความสำคัญแต่ว่าอย่างน้อยๆสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือได้มีวางกรอบของกฎหมายปฏิรูปเอาไว้
ไหนเออ อย่างอืม อืม
40-50 ฉบับนะคะแล้วก็ไอ้ที่ผลักดันไปสำเร็จแล้วก็จำนวนมากพอสมควรนะคะ
โอ้ อืม
ก็ หรือว่าบางฉบับอยู่ระหว่างเสนอครม.นะคะบางฉบับอยู่ที่กฤษฎีกานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ
อืม อืม อืม
ก็สามารถที่จะผลักดันและขับเคลื่อน
อืม
ต่อเนื่องกันได้เลยนะคะ
ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่นี่นะจะน่าจะสานต่อพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แม้แต่ไอ้กฎหมายที่มันทะลุเข้ามาแล้วค้างท่ออยู่ที่สภา
ค่ะ
แล้วมันหมดอายุของสภาลง อันเนี้ยก็อยากเห็นรัฐบาลใหม่เนี่ย เอาไปพิจารณาส่งต่อ นะฮะ
ใช่ค่ะ คือส่วนหนึ่งเนี่ย เราทำรายงานไว้ชัดเจนมากนะคะ
เออเออ
อย่างในส่วนที่เป็นเรื่องของการปราบปรามการทุจริตเนี่ยมีกฎหมายที่ต้อง
เออ โอ้
ดูแลเนี่ยหรือว่าติดตามเนี่ย 11 ฉบับ
อืม โอ้โอ
นะคะ
้
ซึ่งใน 11 ฉบับเนี่ยก็มี
อืม
2-3 ฉบับที่มี
เออ
การออกกฎหมายไปได้แต่บางฉบับอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ในครม.บ้างนะคะ
อืม อืม อืม
หรือว่าอยู่ที่หน่วยงานกำลังทำประชาพิจารณ์
อืม
บ้างนะคะ
ตามมาตรา77 อืม
ใช่ค่ะก็แต่ว่าทุกฉบับก็มีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีการดำเนินการนะคะอันนี้ก็
อืม
เป็นส่วนที่ จะต้อง ผลักดันต่อนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ในเรื่องของกฎหมายพี่หมอทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะดูเรื่องของกฎหมายใหม่กฎหมายพัฒนากฎหมายล้าสมัยหรือใดๆนะคะยังมีเรื่องของการพัฒนา
อืม
วิชาชีพของผู้ที่เรียนด้านกฎหมาย
อ๋อ
ก็จะต้อง มีการพัฒนาเรื่องรูปแบบและระบบ การเรียนการสอนใหม่
การเรียนการสอนหลักสูต
นะคะ ใช่ค่ะ
รสาระของมันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องรู้เท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของ ข้อมูลนะคะ
อืม
กฎหมายในแต่ละฉบับนะคะก็มีการจัดทำระบบ
อืม
ฐานข้อมูลกฎหมายให้อยู่บนระบบเว็บไซต์อยู่บนระบบออนไลน์นะคะดังนั้นเนี่ยการเข้าถึงนะคะการที่จะเข้าไปติดตามศึกษา
อืม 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 อืม
ก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้น
แล้วก็ประชาชนก็คุ้นชินเนื่องจากว่า ชินกับการใช้หมอพร้อมชินกับการที่จะไปลงทะเบียนผ่านระบบนู้นระบบนี้ ในช่วงโควิดนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้การพัฒนานะคะโดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆโดยใช้
อืม อืม
เว็บไซต์หรือเทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์มนั้นเนี่ย
อืม
ประชาชนก็ ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว
อืม
เป็นเรื่องที่ตัวเองก็เข้าถึงได้ไม่ยากนะคะดังนั้นเนี่ยงานกฎหมายก็
ครับ
วางรากฐานของฐานข้อมูลไว้
ครับ
ในรูปแบบของการใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน
ครับ มาอีกอันหนึ่งเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ตรงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมก็เห็นว่าหลายเรื่องเนี่ยมันมีการคืบหน้าไป อย่างเช่น ผมเคยได้ยินงานของกองทุนยุติธรรมนะ หมายถึงว่าเวลา คนยากจนที่ ไปต้องโทษอะไรต่างๆแล้วจะต้อง ได้รับการช่วยเหลือไม่มีทุนไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก่อนนี้ต้องจำนองที่จะอะไรใช่ไหมแต่นี้ก็มีกองทุนยุติธรรมเนี่ยเอามาช่วยได้เงินจากรัฐ อันนี้เขาช่วยกัน ประชาชนที่พบปัญหานี้เป็นพันๆปีนึงนี่หลายพันคนเลยเดียว ใช้เงินเป็นร้อยล้านเหมือนกันนะ
ก็จริงๆแล้วก็จะมีทั้งเรื่องของการออกกฎหมายพรบ
อืม
กำหนดระยะเวลา
ไอ้นี่เอ้ยนี่ก็สำคัญ
ค่ะอันนี้ก็
ผมลืมไป
ได้ออกมานะคะช่วยทำให้
เออ เออ เออ
การ
เออ
พิจารณา
อืม
นะคะในการกระบวนการยุติธรรม
ฮะฮะ
นะคะ มีความชัดเจนขึ้นว่า
อืม
จะต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
อืมใช่
ไม่ใช่เตะทวงนะคะหรือว่า
เออ
เคสไหนที่เป็นที่สนใจของประชาชนนะคะก็
อืม อืม
ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็
อืม
มีไทม์ไลน์ชัดเจนว่าจะต้องเสร็จเมื่อไหร่อย่างไรอันที่จริงแล้วนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าทุกคดีนะคะจะมีการกำหนดระยะเวลานะคะ
อืม
ในคดีแต่ละประเภทไว้นะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจาก การ กระบวนการยุติธรรมในแผนปฏิรูปนะคะแล้วก็จะมีถ้าพี่หมอจำได้ที่เขาจะมี
ครับ
ทนายอาสา
ทนายอาสาประจำโรงพักอันนี้เราก็เคยมาคุยกันในรายการของเราฮะ
ใช่ค่ะ นะคะ
แต่ว่าเขาก็ติดขัดตรงที่ว่ามันต้องมีเงิน กองทุนสักนิดหนึ่งเอาไว้สำหรับตอบแทนเป็นค่าเสียเวลาของเขานะเขาเดินทางมาประจำโรงพักอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องค่าจ้างอะไรแต่มันเป็นเหมือนกับตอบแทนไปแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้มันก็เลยช่วยได้ยังจำกัดอยู่แต่ด้วยความจำกัดนี้มันก็ เป็นหลายร้อย นะ
200กว่าแล้วค่ะ
200กว่าโรงพักเนี่ยผมว่าก็โอเคนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในแค่เริ่มต้นครับ
ค่ะเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นครับ ท่านผู้ชมครับเราได้สนทนากันมา เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปว่า5ปีแรกเนี่ยรูปธรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หลายเรื่องเนี่ยถ้าไม่ได้สนใจติดตามจริงเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงถ้าหากว่าจะเอาตามใจเราให้มันทันใจเนี่ย ไอ้นั่นเรียกว่าปฏิวัติ ปฏิวัติมันคือบังคับเปลี่ยนเราเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเปลี่ยนอย่างฉับพลัน พร้อมใจหรือไม่พร้อมใจก็ต้องเปลี่ยน แต่อันนี้ไม่ใช่เราเลือกวิธีปฏิรูปปฏิรูปมันหมายความว่ามันต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวไปด้วยกันช้าหน่อยแต่ว่ามันยั่งยืนแล้วก็มีความสุขมีความรักความสามัคคีนะครับเพราะฉะนั้น ใน5ปีแรกเนี่ยก็เราสองคนเนี่ยในฐานะที่เฝ้ามองและติดตามมารายงานท่านทั้งหลายก็ เราพบว่าหลายเรื่องทีเดียวก็มีความก้าวหน้า และถ้าเทียบกับปลายทางคือเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี น่าจะเอื้อต่อการเดินทางไกลต่อ
ได้ประโยชน์ ใช่ค่ะใช่
นะครับครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสักครู่เรามาคุยกันต่อนะครับ